สบายดีทุกคนมาวันนี้มาเจอกันนี่แล้วกับสาวติ๊กซองสะใภ้ฝรั่งเศสมื้อนี้ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วทุกคนก็คือตอนนี้เควินเราไปซื้ออันเอ็มร้อยลาวเออสติกก็เลยอยู่ในรถทาเพราะว่ามันหนาวอีหลีหนาวอีหลีโหลนแหละก็คือมันนี้มีภารกิจสองผัวเมียเขาสิไปซื้ออันของขวัญให้ลูกเพราะว่ามีเวลาสองชั่วโมงต้องเฮ็ดไว้ เพราะว่าของขวัญให้ลูกต้องบ่ให้ลูกเห็น ถ้าเห็นแล้วก็สิเปิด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 อยู่หั่นแหละเออหั่นแหละ ก็คือว่าอันตลก <laughs> แม่ย่าสาวติ๊กละแม่ย่าสาวติ๊กฮอดอัน ฮอดช่วงวันแบบนี้ล่ะแล้วสิโทรมาบอกแล้วโทรมาบอกย้ำทุกมื้อทุกมื้อว่าบ่ต้องการของขวัญบ่ต้องการของขวัญเออ <laughs> บัดลูกสาวเควินแล้วส่งมาถามรถมาถามว่าสิซื้อหยังให้อันแค่นี้กับกติชาว่าซั่นกับมันก็เราก็มีลูกสาวสองคนใหม่ก็ว่า เราลูกค่อย <laughs> สินะเออบ่สร้างสิเว้า ความจริงแล้วเป็นอ่าอิหยังวะ เป็นอัน impolite ที่สุดละที่แบบนั้นล่ะส่งมาถามส่ง list มา แต่ฮะในครอบครัวเควินเป็นอย่างนั้นบ่มีครอบครัวบ่บ่แม่นครอบครัวดอก บ่แม่นหมดทั้งครอบครัวดอกมีแต่ลูกสาวเควินนั่นแหละที่มักแบบว่าส่งส่งอีหยังส่ง list มาแหละทุกคนเออ แต่ก็หั่นแหละเป็น tradition ของเขาเออแต่สติกบ่สนใจดอกผัวเฮ็ดหยังก็เฮ็ด <laughs> สติกอะสติกบ่สติกบ่สะอ่อนหลายล่ะซื้อของขวัญอะสิอะ เฮาผัวรับผิดชอบลูกเรา <laughs> สติกเว้ากับผัวเลยสิเออเจ้าที่แค่ลูกเจ้าเด้อสิเด้อ แต่อันหลานน้อยนะบางทีสติกสิซื้อนั้นสิช่วยเควินซื้ออยู่ หลานน้อยอะ แต่ลูกสาวเควินนิสัยดีอะ ก็คืออ่ามีหลายคอมเมนต์แล้วเนาะมีหลายคอมเมนต์หรือว่ามีหลายคลิปวิดีโอแล้ว เอ่อเมียฝรั่งละที่มักมาแชร์ประสบการณ์ว่ามักมีอันอิหยังวะมีปัญหากับลูกเลี้ยงอะสินะสติกบ่เคยเพราะว่า พวกสติกเราเป็นคนชัดเจนนะทุกคนชัดเจนแล้วก็เลยแบบเออ เราเบิ่งลูกของเราเราเลี้ยงลูกของเรามาสินะแล้วก็เลยแบบลูกนิสัยดี ใช่เจ๊ หนาว หนาวอันใดบ่สติกบ่เคยมีปัญหาลูกเลี้ยงบ่เคยมีเพราะว่าอยู่ไผอยู่มันบ่อยู่ไผอยู่มันบ่ได้แม่นอยู่ถ้าเฮาอยู่บ้านเดียวกันนะ เออ ลืมสิมาเว้าคลิปนี้ซะก็คือมีผู้สาวหนึ่ง ถามสติกว่าอัน สิไปสิไปฝรั่งเศสกับแฟน แฟนแต่ว่าอันแฟนหันอยู่กับแม่ อยู่กับพ่อแม่อยู่ อ่าถามสติกสิเฮ็ดจังใดสิไปบ่แล้วสติกก็ถามอ่าถ้าไปแล้วสิไปอยู่กับพ่อแม่สิเฮ็ดจังใดสิปักเอ่ออิหยังสิทำตัวจังใดก็ว่าสติกก็บ่สร้างสิตอบเพราะว่าสติกบ่บ่เคย สติกบ่เคย แล้วถ้าเป็นสติกก็สิคิดหลายหน่อยหนึงคิดหลายหนึง สติกแล้วตอนมาอยู่แล้วเควินแล้วก็บ่ได้มีอพาร์ตเมนต์หยังได้ทุกคนอะก็คือที่สติกเคยบอกแล้วสติกเคยมันอยู่บ้านคนหนึงละเฮ็ดเวียกช่วยเขาสิแล้วบัดนั้นละเควินก็ไปเวียกแล้วก็แล้วก็เลยอัน ก็เลยซื้ออันนั้น ก็เลยอันมีเงินอันเช่าบ้านเช่าอพาร์ตเมนต์ นั่นแหละก็แบบชีวิตสติก็เริ่มต้นจากแบบนี้แหละทุกคนเออชีวิตทุกคนมันบ่คือกัน ถ้าเจ้ามั่นใจในตัวแฟนเขาเจ้าก็เจ้าสีแบบมากก็มา แต่สติก็แนะนำให้คิดอีกทุกคนเพราะว่าเฮาบ่ได้ฮู้จักนิสัยเขาทุกคนบ่มีไผดอกพ่อแม่ผู้ใดดอกที่แบบ เขาบ่แม่นพ่อแม่เฮาทุกคนถึงว่าสิเป็นพ่อแม่แฟนสิแต่เฮาก็ต้องเกรงใจได้หน่อยหนึงจังซี่นะโดยเฉพาะเฮามาทวีตเฮาบ่ได้ภาษาสิโอเค ถ้าอันแฟนเฮาดีก็ถึงว่าสิแฟนเฮาดีเฮาก็สิคิดก็ว่าเฮาสิเอาเปรียบเขาหลายบ่หั่นแหละทุกคนบ่สั่งสติกบ่สั่งแนะนำทุกคนสติกบ่ได้เป็นโค้ชแนะนำมันเรื่องพวกฝรั่ง <laughs> เออถามสติกก็ว่าสติกบ่สั่งตอบแต่บ่สั่งตอบแต่สติกสติกคิดคิดหลายหนึ่งต้องถามตัวเองว่าเจ้าได้ภาษาฝรั่งภาษาฝรั่งหลายปานใดสินะเพราะว่าอยู่ฝรั่งเศสเขาจะบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษทุกคนบ่ได้เว้าภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะพ่อแม่ <laughs> โดยอัน โดยโดยเฉพาะอ่าโดยเฉพาะเป็นพ่อของอะไรถามเควินก่อนใช่ใช่ถ้าเจ้า <laughs> อันอ่ะ
Non.
อ่ะต้อง
Non.
ลืมละอย่างมาสิถามอย่างหรอวะ
Ça devait pas être important.
เวลาเจ้ามีแฟน เจ้าสิเคยคิดบ่ว่าสิเอาแฟนไปอยู่บ้านพ่อแม่เจ้า Go back เอ่อเวลาเราเจอกันใหม่ๆ เจ้าเคยคิดบ่ว่าโอเค เจ้าบ่มีอพาร์ตเมนต์แล้วเจ้าสิเอาแฟนไปอยู่กับบ้านพ่อแม่เจ้าคิดเห็นบ่
เงินข้อยคนเดียวกับบัตรพ่อแม่บ่ได้
เห็นบ่อาซีเพราะว่าฝรั่งเขาเป็นจังซั่นทุกคน
แม่บ่เอา
<laughs> แม่บ่เอาบ่ค่อยก็บ่เอาอะบ่มัก <laughs> ค่อยก็บ่เอา
แต่ว่าพออยู่กับพ่อแม่นะจะตบข้อยบ่ได้
Non, jamais ตบ
ตอนนี้ ตบได้นะ
ปากใหญ่จูวิโอปากใหญ่ฟ้าบ่เคยตบ เพราะว่าอยู่อันอยู่ไกลๆแม่แต่ค่อยต้องเฮ็ดความเสียต้องปิดปาก ต้องเฮ็ดยิ้มตลอด คือจื้อได้ตอนมาทำอิฐแล้วแต่มาอิฐแล้วไปเวลาเขาลมกันเพราะว่าสติกบ่ฮู้ฝรั่งเศสแล้วสู้เลย เวลาไปกินข้าวเท่าได้แล้วมันอึดอัดอยู่ในใจแล้วพอเขาลมกันลมกันเสียงดังมาที่ตบโต๊ะตบตั้งสติกก็ตกใจบ่ฮู้เฮ็ดจังไดแต่ว่า สมมุติก่อนสิกินข้าวเขาลมกันนะสินะลมกันละหาย สมมุติเควินละมักลมกับพ่อละลมเสียงดัง ตบโต๊ะตบตั้งใส่กันนะสิแล้วสติกบ่เข้าใจแต่มาทวีตคิดว่าเขาหายกันแล้วก็แบบบางทีมันกินข้าวบ่แสบสินะเออแล้วบัดนั้นสุดท้ายเขาไปกินข้าวคือเก่าก็เป็นนิสัยของเขาเออความจริงเขาบ่ได้หายก็หั่นแหละทุกคนก็คือว่าแบบนี้ล่ะ มันมันบ่คือกันมันบ่คือกันมันบ่คือกันถ้ามาสปอนเซอร์ <laughs> ถ้ามาสปอนเซอร์เอ็มร้อย เอ็มร้อยมันของประเทศใด
ไทย
เอ้าโอ้เขาบ่ค่อยเป็นปกติ YouTube แล้วเขาบ่มีสปอนเซอร์ดอก <laughs> เขาขายเท่าใดแปดสิบห้าเซนต์อยู่พี่ที่บ้านเฮาเท่าใดตอนห้าหกปีเมื่อก่อนเป็นสามสามพัน
ลดราคา แต่กี้เป็นหนึ่งยูโรไป
No jamais มีแต่หนึ่งยูโร
หนึ่งยูโรสิบห้า je sais plus combien
Ah bon?
หนึ่งยูโรสาว
มีเวลาสามสิบนาที สิไปซื้อหวย สิไปค่อยยับไปเล่นโลโต้
Ah, tu vois qu'on bring euh, les courses à la maison hein?
Je sais pas, stop แล้วก็เอาไว้
Avec les enfants, au retour, c'est de la merde ça.
Ouais, ouais, c'est stop.
On a le temps, c'est bon, il est quatre heures, on a même le temps d'aller faire ton
ไปหับลูกสายอืมนี่แหละฮักคนนี้ที่สุดเลยบ่แม่นปักหวานอยู่ที่วิดีโอ เพราะว่า
De quoi? T'as dit quoi? เราบ่ได้ว่าเราหักค่อยเนาะเราเว้าหูมีไข่เนาะ
เอ๊ะคนว่าจุดเต็มคนว่าจุดเต็มจุดเต็ม
สิบห้านาทีมาก่อนแล้วจอว่าบ่เป็นหยังเจ้าตายเขาอยู่กับลูกคอยสนใจได้เจ้าตายก็บ่เป็นหยังเราว่าตอนนี้นะที่สุดในโลก
Ah, c'est pas vrai. Ah, tout à l'heure เขาบอกค่อยฮักเจ้า
ล่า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 
ขอบใจที่สุด
ล่าบัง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 ไปขี้เลย
เพราะปกติสติกสิมักเป็นคนที่บ่บ่มักว่าฮักเด้อฮักเด้อบ่ฮู้ไปยังฮู้สึกอายตัวเองเป็นเป็นภาษาตัวเองแต่สติกก็เว้าตลอดว่าอ่าเว้าภาษาฝรั่งเศส je t'aime je t'aime แต่ I love you เนี่ย
ตอนนี้เราหักค่อยแมลงเราสิอยากฆ่าค่อย
ว่าเจ้าเคยบอก
Bipolar.
เจ้าเคยบอก I love you กับค่อย
In English?
เออ no.
Never. Never.
สติกคือกัน <laughs> เว้าบ่ได้บ่ฮู้ไปยังมัน
ภาษาลาวภาษา
ปัญหา
French
สติก
ภาษาบาสเขาบ่มักไล
เออภาษาปัจจุบันคนบ่เข้าใจ
ไม่แต่ใส่ตูด
สอ้าวสติกเราเว้าแต่ภาษาฝรั่งเศสเรามีภาษาลาวบ่ฮู้ว่าสติกเว้าบางเทื่อซื่อๆแต่เว้าก็แบบรู้สึกอายๆตัวเองใช่จิ
Casse-toi.
เป็นบ่อนนั่งเขาจะเอาปูแบนใส่นี่สูบยาคุณ
Tout dispace ไปฟอตังขยะ
เห็นบ่สติกได้ผัว ได้ผัวบ่รวยพอหยังเห็นซะสูบยาเอ็มร้อย
นักเกียดด้วยเนาะ
โนโล
นักเกียดบ่รวย
โนโลผมว่าคนอื่นมองฟูเหรอ
ค่าค่อยออนไลน์หน่อยปากบ่มีสักซี่แล้ว
สักสีกว่า
โอ้ย
อยากให้ยังใช่เป็น real life
จะมีตุดงำกัน
น่าจะเจ็ดกิโลเหรอจากเท่าใดตอนนี้
Almost เจ็ดสิบ
อือฮึกิโลหลายเนาะ
เจ้าเป็น the weight of my left leg legs.
<laughs> สติกสามสิบตอนเนี้ยเนาะคอยบ่ได้บ่ได้กวดบ่ได้เช็คเบิ่งหลายแล้วบ่กล้าเบิ่งอะสินะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองมีกรามแข็งแรงบ่ค่อยจ่อยแต่ค่อยแข็งแรงก็แม่นเป็นคนที่จ่อยแต่แข็งแรงแบบบ่เคยป่วยบ่เคยไข้
My ไข่ since we are big.
ฮ่าที่ตัวกสติกแบบนี้ละคนตีน ลูกสาวเขาน่าจะติ๊กปากเสียงดังที่สุดละบ่ตื่นทุกคนเอ้ยบ่ตื่นสิไปหับอันลูกสายเดี๋ยวนี้แต่ว่าสิให้เควินเอาอันเอาอาหารไปไว้บ้านก่อน
Eh, le noodle, là, c'est yam yam, c'est ça?
Il y a ici aussi.
Non, là, Croitec, c'est yam yam, comme les petites. C'est pas maman, c'est pas.
C'est pas cette couleur.
Croitec yam yam.
C'est couleur rouge normalement.
Et là, j'ai pris tom tom yam,
C'est orange. Mais
tom, tom yam creamy.
c'est vrai? Ah bon?
Euh, yeah, try.
เดือนนี้สติ๊กสิบ่กินมาม่าเดือน
Allez,
นี้
quoi, il me
Bien quoi?
Bah, attends, bring là.
C'est pas quoi.
วิ่งกลับไปกระเป๋า
เป็น
ร้อยสิบกิโล upstairs สิบสิบสาม
เป็น habitude
stairs. Allez, c'est bon, donc on y taille, voilà, passe derrière ma voiture, sale pute, quoi. Voilà, เราเห็นขับไปแต่เราฆ่าทุกคน putain. มักมนุษย์ที่สุด
ขึ้นรถแล้วเป็นปีศาจก็แม่เป็นหมาเป็นหมาป่า
เขาบอกมักมนุษย์
เวลาขับรถแล้วเป็นหมาบ้า
มาบา c'est bien ça, Maba, j'aime bien Maba.
Pourquoi c'est froid chez Pourquoi c'est froid?
Je sais pas, ouais, c'est c'est mieux, non?
Non. C'est
Non, Missat, Missat, des quoi, non?
c'est c'est pas ma voiture que tu as ได้
<laughs> C'est pas ma voiture. Et celle-là, elle fait quoi, celle-là?
J'attends j'attends ma voiture. อีกอ่ะอีกอีก
Ah ouais, P
อีกอีกหนึ่งปี <laughs> ถอนเงินเฮ็ดเวียกถอนเงินซื้อรถทุกคน
อีกหนึ่งชีวิต
No. Nothing impossible อะ
Tu fous rien, par contre,
ไปหับลูกชาย
putain.
หึนี่ปลปวยเลยล่ะบ่เคยมา เขาพูดค่อยเอาแล้วที่เขาออกค่อยออกแล้ว
Vivez le plaisir. Cette publicité Giant King, Burger King, Burger King.
หึ
Arrête, publicité Burger King. Ah non, c'est Company, c'est pas Burger King. Hotel.
เป็นหานอาหาร
Company. เป็น hotel นะ
ไปหับลูกชาย
Attends.